ต้อยเศรษฐาปลื้มปีติในหลวงราชินีพระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าของเยี่ยมอาการป่วย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สำหรับนักแสดงอาวุโสและศิลปินแห่งชาติต้อยเศรษฐาศิระฉายาหลังป่วยโรคมะเร็งปอดระยะที่สี่ ซึ่งเข้ารับการรักษาและทำคีโมอยู่ที่โรงพยาบาลท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจอย่างล้นหลาม ล่าสุดอีฟพุทธธิดาศิระฉายาได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณจันทนีธนรักษ์เป็นผู้แทนพระองค์พระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าของเยี่ยมให้แก่คุณพ่อเศรษฐาศิระฉายาศิลปินแห่งชาติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ข้าพเจ้านายเศรษฐาศิระฉายาและครอบครัวจักเทิดทูนพระมหากรุณาธิคุณไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมด้วยความจงรักภักดี